ค่ะคุณผู้ชมได้เลิกเดินเครื่องไทยทำกันแล้วสำหรับละคร comedy นางสาวทองสร้อยคุณแจ๋วหมายเลขหนึ่งของผู้จัดคนเก่งเอิญนิธิพัฒน์แห่งค่ายมาสเตอร์วันที่แค่ฉากเปิดตัวนางเอกจ๊ะจิตาภากับพระเอกปอทฤษฎี ก็น่าดูสุดๆแล้วล่ะค่ะ
สวยขึ้นอย่างแรงเลยค่ะ เมื่อคนกำลัง in love อย่างสาวจ๊ะจิตาภามาเข้าฉากเปิดตัวนางเอก พร้อมเปิดกล้องละครนางสาวทองสร้อยของค่ายมาสเตอร์วัน งานนี้ผู้จัดเอิญนิธิเอาใจสุดเหวี่ยง เซตฉากใหญ่มาอวดทีมข่าวสีสันบันเทิงกันก่อนเลย กับฉากแต่งงานที่นางเอกจ๊ะไม่เต็มใจ เลยถลกชุดเจ้าสาวทิ้งเหลือแค่ผ้าคลุมหน้าลูกไม้สีขาว กับชุดลายดอกสีดำหิ้วรองเท้าส้นสูงวิ่งหนีออกจากงานแต่ง มาชนโครมเข้ากับพระเอกปอทฤษฎีที่ยังไม่รู้จักกัน ดูเหมือนง่ายแต่สุขภาพสาวจ๊ะไม่เอื้ออำนวย เพราะยังไม่หายป่วยแถมอากาศร้อนจัด พื้นหินอ่อนระอุเหมือนวิ่งผ่านไฟ กว่าจะได้หลายมุมกล้องสมใจผู้กำกับก็วิ่งจนเท้าพอง แต่มีความรักจากผู้จัดเอิญเป็นโอรสสมานแผล เห็นแล้วอิจฉาตาร้อนยิ่งกว่าอุณหภูมิตอนบ่ายในกองถ่ายซะอีกละค่ะ
เป็นฉากเปิดตัววันแรกเลยค่ะของทองสร้อย
อือฮึ
แต่สุดท้ายแล้ว มีสภาพอย่างที่เห็น
หนีหัวซุกหัวซุนนะฮะให้สวยกันวันเดียวนะ หลังจากนั้นก็
หลังจากนั้นก็เน่าละ โอเค
ก็ทองสร้อยแล้วครับผม
<laughs> อ่านี่ฉากเปิดเลย
<laughs> ถือเป็นฉากไฮไลท์ผู้จัดเนี่ยเขาทุ่มให้กับฉากนี้มากเลยนะครับ ทุ่มสุดๆเลยเพื่อละคร
เออ
และตอนนี้แหวนจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งหนุ่มหล่อแห่งบ้านโอนิสกะ ซึ่งหนุ่มคนนี้หล่อเข้มเจ้าชู้ขี้เล่น โดนใจสาวๆแน่นอน อุ๊ย อยากเห็นหน้าเร็วๆแล้ว เรารีบไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ